สมกศาสตร์นะครับ เอ้ย ไม่ได้เปลี่ยนสมกศาสตร์แล้วสมกพี00นะครับ ผมเปลี่ยนชื่อ channel แล้ว เย่ นี่กดตรงป้ายนี้ ผมเซียนแล้วหรือเปล่า ฮะแกมีเจ4ไม่ใช่เหรอ นี่มาขามกดกล่อง ไปตรงนี้ ไปตรงนี้ อยู่ตรงไหนกันเนี่ย ตรงไหน อยู่ตรงไหน แกะ ริมทะเลริมทะเล เอ้ยริมทะเล ริมทะเล ริมทะเลริมทะเลเหมือนเห็นริมทะเล ไหน ไหน อ้าว ไหนว่าริมทะเล เออ เวฟ X 160เอ้ย960 X 960 X 960นะครับ ไม่ได้ให้อาหารมะขามหากล่องหากล่อง เดี๋ยวคนก็ยิงให้มีกล่องอยู่มีกล่องอยู่ห้องนึงอ่ะ ครับเอ้ยจะต้องแล้ว นี่ตรงตามมาตามมาตามมา
ฮัลโหลฮัลโหล
เดี๋ยวมันจะนานนะถ้าเจอ
ฮัลโหล
หมู่บ้านก็ถ้าเจอหมู่บ้านผมก็จะไอ้นี่เลยนะจะเปิดใหม่นะครับโอเคนะสวัสดีครับ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล เล่นอะไรอ่ะ
อัดคลิปอยู่ครับ part ที่6
มาซีที่เราได้ของเยอะๆเวฟที่เราต้องไปหาแอปเปิลทองอ่ะเวฟ เวฟฮัลโหล เราไปเล่นเซิร์ฟหมาป่ารอนะ ฮัลโหลฮัลโหล
อีกอ่ะ เฮ้ยคนเจอคนไอ้คนหนึ่งซอมบี้นะ โอเคครับตอนนี้ผมก็นึกว่าคนครับจริงๆมันคือซอมบี้นะครับ เฮ้ยเกาะดึงแสง
เล่นน่าจะสนุกเนาะอย่าไปเล่นด้วย ขอเล่นหาแอปเปิลทองเยอะๆก่อน
แล้วส่งไว้ค่าทำไมเนี่ย ซอมบี้คนเยอะเลย เฮ้ยเยอะตรงไหนสามเยอะไม่ต้องกลัว ร้องไห้เดี๋ยวครับอัดอย่างนานนะครับ
เนี่ย
ผมเชิญมา ไอ้นี่ด้วยแพ้ครับผมดีใจมากเลย หรือเปล่า
อุ้ยซอมบี้
เฮ้ยรอมาขำก่อนรอมาขำก่อน
เสร็จแล้ว สรุป ใครจะไม่มีใคร แบบนี้เนี่ย
อย่าพึ่งพูดแทรกครับ
ฮัลโหลฮัลโหล
อย่าพึ่งพูดแทรกครับ
ก็ได้ก็ได้
ครับเดินต่อไปครับ เดินเจอหมู่บ้านครับเจอหมู่บ้าน
แล้วมันอะไรกันแน่ล่ะ
เอาเอซีกะเลย
เพื่อลากอย
ยาไปเอายาไปเอายาไป เออ
วาซาบิคืออะไร
เฮ้ยคาตาน่า
มันคืออะไร